และคลิปนี้จะเป็นคลิปแนะนำการเริ่มต้นในการเล่นอินไลน์สเก็ตนะครับสำหรับมือใหม่ มันจะเป็นคลิปดีที่สุดเท่าที่คุณเคยดูในช่องผมแน่นอนครับผม เพราะมันเป็นคลิป แรกยังไงล่ะ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
ก่อนที่จะไปรับชมกันอย่าลืมนะครับผมกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์ให้กำลังใจผมด้วยนะครับ จะได้ทำคลิปต่อไปสนุกๆมาให้ดูกัน คลิปที่มีประโยชน์กับพวกคุณกับพวกเราอย่างแน่นอนครับผม ไปครับ รับชมคลิปให้สนุก โอเค ใช่ครับ และคลิปนี้เป็นคลิปที่พูดถึงการเริ่มต้นการเล่นกีฬาอินไลน์สเก็ตนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะพูดตั้งแต่เริ่มต้นนับตั้งแต่ศูนย์จนถึงหนึ่งไปพร้อมๆกันในคลิปนี้ว่ารองเท้าอินไลน์สเก็ตเนี่ย มันคืออะไร เล่นยังไง เริ่มยังไง ไปดูกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่รองเท้าอินไลน์สเก็ตคืออะไรนะครับ รองเท้าอินไลน์สเก็ตก็คือคำว่าอินไลน์ไม่ว่าเราจะวิ่งไปกี่ก้าว มันจะอยู่ในลายเส้นนี้เสมอ รองเท้าจะประกอบไปด้วยตัวบูทนะครับ ตัวเฟรมที่เอาไว้ยึดกับล้อตรงนี้ แล้วก็ตัวล้อครับ ล้อบางคนไม่เหมือนกัน ก็จะมีหลายล้อแตกต่างกันนะครับ แต่ว่า basic แล้วทุกอย่างเหมือนกันครับผม แล้วเราจะเริ่มต้นยังไง มาครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มตั้งแต่วิธีใส่รองเท้ากันเลย แต่ก่อนที่เราจะไปใส่รองเท้ากันนะครับผม สิ่งแรกเราต้องมาดูกันก่อนว่าจะเล่นอินไลน์สเก็ตต้องใช้อะไรบ้าง หนึ่งครับ ขาดไม่ได้เลยจะเล่นอินไลน์ก็ต้องมีอินไลน์ครับ สองครับ หมวกกันน็อกครับ ใส่ไว้ ปลอดภัย สามครับ เป็นชุดสนับต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสนับเข่า ข้อศอก มือ เอาตามที่สะดวกของแต่ละคนนะครับผม ใส่ไว้ครับ แบบนี้ เวลาเราล้ม มือเราจะไม่พลิกครับ ข้อมือไม่พลิก จะไม่เจ็บมาก เล่นอินไลน์ยังไงก็ล้มอยู่แล้วครับ เดี๋ยวผมจะไปสอนด้วยว่าล้มยังไงให้ถูกวิธี ล้มยังไงให้เจ็บน้อยที่สุด ก่อนเริ่มนะครับผม ยืดเส้นยืดสายครับ กล้ามเนื้อครับผม ยืดให้หมด ยืดข้อเท้าด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปเราจะไปทำการใส่รองเท้าเตรียมพร้อมที่จะเล่นกันนะครับ โอเค ต่อไปเป็นขั้นตอนการใส่รองเท้าครับ ก่อนอื่นผมต้องอธิบายก่อนว่า รองเท้าอินไลน์สเก็ตแต่ละคนมีลักษณะไม่เหมือนกันนะครับ แต่โดยรวมแล้วจะคล้ายกัน บางคนจะมี ตัวล็อกตรงนี้ซึ่งเป็นตัวล็อก สี่สิบห้า องศา ส่วนคู่นี้ไม่มีครับ เป็นเชือก ต้องใช้เชือกแทน แล้วมีตัวล็อกด้านบนครับ ส่วนวิธีการใส่ คลายออกนะครับ จากนั้นใส่เข้าไป หลังจากใส่แล้วจัดลิ้นรองเท้าให้เรียบร้อยครับผม ผมจะใช้วิธีการกระทืบเท้านะครับ ตอกส้นนิดนึง การกระทืบเท้าและตอกส้น ผมใช้เพื่อการจัดเท้าให้มันเข้าที่เข้ารูปนะครับ เพราะข้างในมันบางทีอาจจะอึดอัด หลังจากได้แล้ว ให้เรารัดตัว สี่สิบห้า องศาครับ ถ้าเรารัด สี่สิบห้า องศาแน่นเกินไปเท้าอาจจะอึดอัดและเลือดไม่เดินได้นะครับ ระวังด้วย อย่าให้แน่นเกินนะครับ จากนั้นรัดตรงข้อเท้าครับ การรัดข้อเท้ารัดให้แน่นประมาณหนึ่งก็พอนะครับผม กันข้อเท้าพลิก แต่ว่าให้มันพอได้ขยับได้บ้าง ไปข้างหน้าได้ข้างหลังได้นะครับ ซ้ายขวา อย่าแน่นเกินอย่าหลวมเกินนะครับ อีกข้างหนึ่งทำเหมือนกันครับผม เสร็จแล้วครับ ต่อไปจะเป็นวิธีการฝึกยืนนะครับ ครับ หลังจากที่เราใส่ ชุดป้องกันพร้อม รองเท้า พร้อม หมวกพร้อมนะครับผม เราจะมาฝึกยืนกัน เริ่มต้นนะครับ เหตุผลที่ผมเอาโต๊ะตัวนี้มาเพราะว่า ตอนใส่รองเท้ามันจะง่าย และตอนยืนตอนนั่งจะง่ายนะครับ เริ่มต้นนะครับ ฝึกยกขาก่อน ให้ขาเราชินกับน้ำหนักรองเท้านะครับ ฝึกยกไป ตอนลงสามารถกระทืบเท้าได้นะครับ เรียกความมั่นใจเฉยๆ ไม่ได้มีประโยชน์อะไร โอเค ต่อไปจะเป็นการยืนครับ การยืน สองมือจับหัวเข่า หลังไม่ค่อมอย่างนี้นะครับ จับหัวเข่า ปลายเท้าเราจะทำเป็นรูปตัว วี นะครับ ให้ส้นชนกัน หรือว่าเหลื่อมล้ำกันตรงกลางได้นิดหน่อยนะครับ จับหัวเข่า ยืน เท้ายังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เท้ายังเป็นตัว วี เหมือนเดิม ยังไม่ต้องเดินครับ ยืน หนีบเอาไว้นะครับ อย่าให้มันกางออกนะครับ พยายามหนีบเข้าไว้ นั่งครับ ฝึกลุกนั่งก่อนนะครับ เพื่อความเคยชิน ยืน นั่งครับ หลังจากที่เรายืนได้แล้ว ต่อไปจะเป็นการฝึก ทรงตัวนะครับผม ให้เรายืนสองข้างให้มั่นคงนะครับ กางแขนออก หย่อนหัวเข่าลงนิดนึง หลังไม่ค่อมนะครับ ยกทีละข้าง ฝึกทรงตัวยกทีละข้างครับ กลับมายืนท่าเดิม ท่ายืนนี้จะปลอดภัยที่สุดนะครับผม เพราะว่าจะไม่หงายไม่ล้ม ลองดูครับ ถ้ารู้สึกว่าจะล้ม ให้ทำขาเหมือนเดิมจับหัวเข่าไว้นะครับ ปลอดภัยที่สุด อย่าลืมย่อขา ขาเราจะไม่ตึงนะครับ หย่อนหัวเข่าไว้ แบบนี้ครับ หลังจากที่เราเคยชินกับการยกขาแล้วนะครับ ต่อไปเราจะฝึกเดินไปข้างหน้ากันครับ เดินไปข้างหน้า เราจะเดินในเท้าลักษณะนี้นะครับ จะไม่ทำเท้าตรง ก้าวทีละก้าวนะครับ ฝึกเดิน ถอยหลังได้ครับ ยังไม่ทำอะไรครับผม ฝึกเดินแบบนี้ก่อน กลับมายืนท่าเดิมครับ หลังจากฝึกเดินแล้วนะครับผม ต่อไปจะเป็นการเดินหน้าแล้วหยุด ถอยหลังแล้วหยุดครับ เราจะทำขา จินตนาการภาพตามนะครับ จะเป็นเหมือนไข่ วาดแบบนี้ เราจะวาดขาแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมทำเป็นตัวอย่างนะครับผม จับหัวเข่าไว้ วาดขา กลับครับ ดูด้านข้างนะครับ เคยชิน ทำความเคยชินเอาไว้นะครับ ง่ายใช่ไหมครับ ต่อไปจะเป็นวิธีการวางขาครับ จังหวะที่เราไหลไปด้านหน้า บางคนอาจจะคิดว่าขาชิดแล้วปล่อยไหลไปอย่างนี้ ก็ได้ครับ แต่ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ การยืนชิดแบบนี้ใช้ได้ในบางกรณีเท่านั้นนะครับ วิธีการยืนให้มั่นคง ขาข้างหนึ่งอยู่ข้างหน้า ข้างหนึ่งอยู่ข้างหลัง ไม่ห่างกันเกินไป ไม่ชิดกันเกินไปนะครับ กะให้ล้อหน้ากับหลังแต่ละข้างเจอกันนะครับ ยืนท่านี้จะมั่นคงที่สุดครับ หลังจากเคยชินแล้ว เรามาฝึกก้าวกันครับ เราจะก้าวแค่สองครั้ง แล้วปล่อยไหล จากนั้นเบรกครับ ง่ายใช่ไหมครับ แล้ววันนี้ผมจะแถมวิธีการล้มที่ถูกต้องให้นะครับ ดูทันไหมครับ แบบนี้ครับ แบบนี้ก็ได้ครับ ก่อนจะล้มย่อขาครับ แบบนี้ก็ได้ครับ วันนี้ลองเอาท่าต่างๆที่ผมให้ไปวันนี้ไปฝึกกันให้คล่องก่อนนะครับ คลิปต่อไปจะเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยว่ากัน เฮ้ย เดี๋ยวก่อน อย่าลืมนะครับ คอมเมนต์ให้กำลังใจผมด้วย กด Subscribe ไว้ด้วยก็ดีนะครับผม ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้นะครับ คลิปต่อไปจะเป็นยังไง ไว้เจอ กัน
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.